สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งในทีตีกลองได้นะครับผมก็วันนี้มี สมาชิกจากกลุ่มเรียนนะครับตีกลองออนไลน์นะครับผมถามมาว่านะครับอยากจะให้ช่วยสอนเพลง Happy Birthday นะครับพูดอย่างนี้ก่อนว่าเพลง Happy Birthday เนี่ยนะครับผมมันก็เป็นเพลงของฝรั่งเนาะแล้วก็มันไม่ได้ มีอะไรมากมายเลยจริงๆมันเป็นเพลงบรรเลงด้วยซ้ำไป Happy Birthday to you Happy Birthday to you ที่เราคุ้นๆกันนะครับแต่ประเทศไทยเราเนี่ย จะนำมานะครับนำมาปรับใช้นำมาประยุกต์ใช้นะครับผมเราก็จะตีแบบสนุกสนานตามแบบฉบับบ้านเราแล้วกันนะครับเราก็เลยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะเล่นเป็นจังหวะสามช่ากันอ่าจังหวะสามช่าเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเล่นเพลง Happy Birthday ตาม ผับตามบาร์หรือตามวงดนตรีทั่วไปเนี่ยเราก็เล่นจังหวะสามช่าให้ได้นะครับผมอ่าสามช่าไง อ่าสามช่าอย่างนี้หรือสามช่าแบบไหนก็ได้โจ๊กๆก็ได้ นะครับผม ก็ได้เหมือนกันอ่านะครับเอาเป็นว่าเราตีสามช่ายืนพื้นนะครับคราวนี้เนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยการกลองเนี่ยตีจังหวะมาก่อน ตีจังหวะมาให้เขาเลยรอเลยตี สามช่ามาเลยรอเลยนะครับปุ๊บพอกลองตีรอมา <coughs> เราก็ส่งเข้ากลองต้องส่งเข้านะครับให้สมาชิกวงสมาชิกวงก็จะรับ Happy Birthday to you ไปนะครับผมอ่า เราจะร้อง Happy Birthday to you เนี่ย สองรอบก่อนอ่าสองรอบอ่าสองรอบเป็นไงนะครับอ่าลองดู ส่ง Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you รอบสอง Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you อ่าอย่างเงี้ยสองรอบอันนี้เขาเรียกสองรอบ พอรอบที่สามรอบที่สามจะมีสัดส่วน หลังจากร้อง Happy Birthday to you เราจะป้ามป้ามอ่าเป็นตัวดำเลยเอาลองดู Happy Birthday to you แบบนี้ สองครั้งแล้วก็ Happy Birthday to you อ่าพออันนี้สองครั้งแล้ว ก็จะเริ่มมีสัดส่วน สัดส่วนเราก็จะมาตีฉาบนะครับกับ snare Happy Birthday Happy Birthday อ่าตีสัดส่วนเพื่อจะลง ศูนย์ <laughs> ลงแบบ อ่านะครับ ให้เขาอวยพรกัน ลงให้เขาอวยพรอ่าหยุดให้เขาอวยพรนะครับแล้วก็ปิ้ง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 อ่า ช่วงนี้เขาก็อวยพงอวยพรอะไรกันไปนะครับผมพอเขาอวยพรเสร็จ พอเขาอวยพรเสร็จเนี่ย เขาก็จะ Happy Birthday to you ตรงนี้นะครับตรงนี้โดยมากเนี่ยเราก็จะอาจจะจบไปเลยก็ได้ Happy Birthday to you จบไปเลยก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ชอบเล่นแบบเป็นบลูกันเนาะจบแบบบลูบลูอย่างเงี้ยก็คือเหมือนไล่โน้ตที่เราคุ้นๆหูนะ Happy Birthday ตึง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 อ่าอ่าลองดูนะเราจะเล่นตรงนี้ยังไง Happy Birthday to you จริงๆตรงนี้มันไม่ fix ไม่ตายตัวเราสามารถเล่นยังไงก็ได้ให้มันอารมณ์เข้ากับเขาเราอาจจะตี อ่าอาจจะตี อ่ามันก็เข้าได้เหมือนกันนะครับผมอ่า ลองดูผมจะเล่นตั้งแต่แรก อ่าเล่นตั้งแต่แรกแล้วก็จนจบเลยนะครับผมลองดูนะตีมาก่อนส่งเข้าแล้วก็เล่นร้องสองรอบรอบที่สามเนี่ยมีสัดส่วนแล้วก็ลง ทิ้งยาวๆไปให้เขาอวยพรแล้วก็จบด้วยการเล่นบลูจบอ่าลองดูนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขออวยพรให้กับท่านที่เกิดในวันนี้แล้วกันนะครับขอให้มีความสุขทุกคนเลยทีเดียวนะครับผม Happy birthday to you ครับปา ประมาณนี้ อันนี้ Happy Birthday พูดง่ายๆสรุปง่ายๆคือตีสามช่านะครับตีสามช่า แล้วเราก็มีสัดส่วนในรอบที่สามป้าบป้าบนะครับแล้วลงจบให้เขาอวยพรแล้วก็มาจบด้วยบลูเล่นไปตามสัดส่วนเลยเราจะเล่นยังไงก็ได้ตามสัดส่วนนะครับตาม feel เลยเลยนะไอเพลง Happy Birthday เนี่ยไม่ได้ fix อะไรตายตัวขนาดนั้นตีสามช่ายืนพื้นมาแค่นั้นนะครับผมก็ลองไปฝึกตีกันดูนะครับอาจจะยากตอนท้ายเนาะมีสัดส่วน ที่เป็นบลูด้วยเนี่ยลองฝึกตีตามผมก็ได้นะครับตึกตึกโปรตึกตึกตึกโปะตึกตึกโปรพามแค่นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไปฝึกดูแล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ